อ่ะสวัสดีทุกคน วันนี้ว่าจะมาทำบ้านให้คุณหมอเขา ช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาว แล้วก็พอดีมันมี ฝนตกด้วยอากาศมันเลยเหมือนเย็น มากกว่าปกติ ก็เลยแบบ ตอนแรกว่าจะไม่ทำบ้านทำอะไรให้คุณหมอหรอกเพราะว่ามัน ทำไปก็มันไม่นอนอ่ะ แต่ไม่รู้แต่ครั้งนี้พี่ก็ว่าจะลองทำไปก่อน นะนอนไม่นอนก็อีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้พี่ตัดไม้ตัดอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ดู ไม้ที่พี่มีมันเป็นไม้สนแผ่นอย่างเงี้ยมัน ไม่หนามาก บางๆ พี่หาไม้แถวนี้มัน หายากอ่ะ จริงๆอยากได้ไม้แต่ว่า ไม่มีเวลาไปซื้อละ ก็เดี๋ยวจะลองทำจากไม้แผ่นนี่แหละนะ ที่มีนี่แหละ เดี๋ยวมาดูแล้วกัน ตอนเสร็จนะ อาจจะไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะ เพราะว่ามัน ไม่ได้เอากล้องมาถ่ายลำบาก พี่ก็ตัดละ ความยาวประมาณ90กว่า แผ่นต่อแผ่นนะ แล้วเดี๋ยวพี่กะจะทำเป็นกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัส เดี๋ยวมาดูแล้วกัน อันนี้ยังทำไม่เสร็จนะ แต่ว่าคุณหมอเข้าอยู่ละเขารีบ ยังอยู่ในขั้นตอนที่ในการทำ รีบอยู่ละ ไม่ได้ออกแบบอะไรเลยนะเนี่ย กะเอาแล้วก็ทำเลย
เออ ก็คือทำเป็นทรงสี่เหลี่ยมเลยเนาะ
ใช่
แต่ว่าทำให้เผื่อแหละ ไม่จะนอนไหม
ไหน
นี่ไงมาแล้วเหมือนรู้เหมือนรู้ มาเข้าไปแล้ว เข้าเปล่า เข้าอยู่ข้างไหนนะ ฮัลโหล เอา นั่งลง นั่งลง นั่งลงเอาสวัสดีครับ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 
ก็เดี๋ย
ไม่มีขนมอ่ะ
วเสร็จแล้วก็มาดูแล้วกันอันนี้ ทำไปเรื่อยๆ
หมอเข้าไปแล้ว หมอเข้าเปล่า ลองเข้าเปล่าหมอก ไม่เห็นสนใจเลยพี่ต่าย
เดี๋ยวก็เข้า
ลูกไม่สนใจเลย นี่เริ่มวนเวียนแล้ว อ่ะยังไง ยังไง โอ้แต่เสียงมันดังอยู่นะเนี่ยไอ้ที่ล็อกคุณเนี่ย เสียงดัง เขาเรียกว่าอะไรนะ
ยิงไงให้ยิงตะปู
อ๋อ เดี๋ยวค่อยมาดูกันทุกคนว่าเป็นไงเนี่ยแต่หมอกเขาแบบมายืนโชว์นะตอนนี้ ยืนโชว์ข้างๆนะเป็นในแบบอ๋อเป็นนางแบบ <laughs> ไม่เคยเห็นลูกตัวเองเป็นผู้หญิงที
มา
มันซนมากเลย
บอกเป็นผู้หญิงนะ
เป็นผู้หญิงค่ะ
เป็นตัวผู้เอ้ยเป็นตัวเมีย เป็นตัวเมียแต่เป็นผู้หญิงเปล่าไม่รู้นะ
เป็น ปึ๊ก อะปุ๊บ
แต่ว่าเพศเมียแล้วกัน
อ้ายว่าอะไร หมอลองเข้านี่ปะ ลองเข้าเปล่า ลองเข้าเปล่า ไม่เข้าไม่สนใจ
เดี๋ยวปอกแผลให้อยู่เนี่ยอย่ากวนปอดี มันจะเบิดเซ็ตหรอก สีแดงมาหลายวันแล้ว
พี่แดงไม่มา4 วันแล้วอะ
ดูมันทำ
เหมือนรู้เหมือนเขารู้
เกิดปล่อย คิงเอามาเกิดปล่อยอย่างไร
แต่หมอไม่เข้าไปข้างในทีเนาะ
ยัง ครับ
คุณต้องลองเข้าไปอยู่ด้วยแล้วให้ลองหมอกเข้าไป
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ค่อยทำลอง
นี่ยืนเป็นนางแบบตรงนี้นะฮะลูก
แล้วค่อยให้มันลองก็ต้องมาแบบนี้
ประมาณนี้
เปิดอยู่นี่แล้ว เปิดปลั๊กไปแล้วก็เปิดสวิตช์ปลั๊กให้
สภาพปะ
ไปยัง
ไม่ตัวนี้บัตรติดวะ
มาติดกับ
เนี่ยติดในเนี่ยกล้องเนี่ยติดในเนี่ย
ไม่เห็นหมอกนอนเลยพี่ถอย
เมื่อกี้มันนอนแล้วตอนก่อนย้ายมา
ติดกล้องไว้มุมนี้ได้ เข้าไปเดี๋ยวมันก็เข้าไปตาม
ปล่อยเขา เข้าไป บ้านก่อน
นี่
นี่ทำเป็นอันนี้อ่ะเป็นม่านเหมือนร้านญี่ปุ่นอ่ะ
มือมันบังไปแล้ว ก็เสร็จไปแล้วนะบ้านคุณหมอเขา ทีนี้คุณหมอก็จะมีบ้านแล้วไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะเสียงได้ยินเปล่าไม่รู้ นี่ก็มีแบบปิดเปิดไฟด้วยเห็นป่ะอันนี้ไฟเป็นไฟแบบไฟไล่ยุงอ่ะ มันเป็นไฟแบบไฟไล่ยุงแล้วก็มัน ก็จะให้ความอบอุ่นได้นิดหน่อย ซึ่งคุณหมอเขาไม่ได้ชอบอยู่แล้วอบอุ่นเขาชอบเย็นๆ
อันเนี้ยที่ให้นอนพื้นอย่างนี้ไม่ใช่นะเพราะว่าหมอกชอบพื้นอย่างนี้เคยเอาผ้าเอาเสื่อมาปูให้แล้วแต่ว่า
มันชอบเย็น
ก็ไม่นอนชอบนอนอย่างเงี้ยเป็นพื้นอย่างนี้
ๆนอนเย็นๆใช่มันชอบนอนเย็นๆ
อะไร ไอ้ใหญ่ ไอ้ใหญ่ อ่ะพี่ต่อยมาอยู่นี่แทนแล้วเหรอบ้านใหม่คุณอะ
มาเถอะ มา มา อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแค่นี้แหละมาทำบ้านให้คุณหมอเขา นะ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวขอแบบโยนเลยนะ แปลงแล้วแบบโย
ไม่อยู่แล้ว โอ้เจ็บเข่า
นี่นะนอนนี่นะพี่หมอกนอนนี่นะ เข้าใจป่ะเนี่ยนอนนี่ ต้องมีป้ายชื่อบ้านเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแอบดูคุณหมอ ว่า มันนอนไหมนะ น่าจะนอนเมื่อกี้พี่แอบมาดูอยู่ นั่นนะอยู่ในนั้น ไม่รู้เห็นหรือเปล่าในกล้อง อย่าไปดูนั่นน่ะมันเตือน
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โอ้ขอเขานอนวะ
เข้าแล้วเข้าไป เข้าไปแล้ว
เขานอนวะ เอ้ยรู้จักบ้านตัวเองได้ไหมเออ
มา
โอ้ยรู้จักเขารู้จักบ้านตัวเอง